สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งหนึงค่ะกับรายการ This is MC Beam นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หัวข้อที่ทุกคนเห็นไปในปกคลิปนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเลือกยากมากค่ะ เพราะว่าไม่แน่ใจเลยว่าเราจะ เอาคอนเทนต์เนี้ยไปไว้ใน Wedding 101 ดี หรือว่าจะเอามาไว้ใน This is MC Beam ดีนะคะ แต่ว่าสรุปแล้วตัดสินใจขออนุญาตขึ้น title เป็น This is MC Beam นะคะ เพราะว่าคลิปนี้มันน่าจะอยู่ในช่วงเวลาก่อนที่เราจะเริ่มเตรียมงานแต่ง นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับหนุ่มๆหลายคน แล้วก็ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์นะคะ ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วก็จะเห็นธีมของ ตัว decoration ด้านหลังนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าของบีมว่ามันออกเป็นโทนชมพูชมพูนิดนึงนะคะ ให้เหมาะกับบรรยากาศวันแห่งความรักอย่างวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ ถึงแม้ว่า backdrop ของเราจะมีสี dark นิดนึงนะคะ ก็ขอนิดนึงเอามาตัดความเลี่ยนของสีชมพูที่มีอยู่นะคะ แต่ว่าก็แน่นอนว่าคอนเทนต์ของคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของการขอแต่งงานนะคะ ซึ่งวันนี้บีมจะนำ3ข้อค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่ก่อนที่จะไปทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้กับคุณแฟนของคุณเนี่ย คุณจะต้องไม่พลาด 3 ข้อนี้ จะต้องรู้ 3 ข้อนี้ก่อนที่จะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกันนะคะ โดยที่จากประสบการณ์ของบีมเองนะคะ เนื่องจากเราเป็นช่างภาพด้วยนะคะ ในนาม Fahever Photography เนี่ย ดังนั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายแค่งานแต่ง บางทีก็จะมีลูกค้าแบบมาให้เราไปถ่ายภาพเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าคอนเทนต์เนี้ยมันน่าจะเหมาะกับบรรยากาศของเดือนแห่งความรักอย่างเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาที่บีมคุยงานกับเจ้าสาว ว่าจะมีการนำคลิปวิดีโอ ขอแต่งงานมาเปิดอะไรเงี้ย บางคู่เขาก็จะมีการแบบบอกบีมกระซิบ เจ้าสาวเขาจะมากระซิบกับบีมว่าแบบพี่บีมเนี่ยหนูแบบมีคลิปขอแต่งงานอยู่แต่หนูไม่แน่ใจเลยหนูจะเอาคลิปนี้มาลงดีไหม เพราะว่ามันมีสิ่งที่หนูแบบขัดใจอยู่บางข้อหนูไม่มั่นใจเลยอะไรอย่างเงี้ยบีมก็เลยรวบรวมนะคะ3ข้อนะคะที่ คิดว่าคุณผู้ชายรู้ไว้ก็ดีนะคะบีมจะมาเป็นกระบอกเสียงแทนคุณสาวๆทุกคนให้เองนะคะ ว่าก่อนที่คุณจะมาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้กับผู้หญิงของคุณแฟนของคุณเนี่ยคุณจะต้องรู้3ข้อนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆจะได้รับทราบข้อมูลคอนเทนต์ดีๆก่อนใครเลยค่ะ เอาล่ะถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
내 볼 때문에 진지해요. 사 랑.
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับ 3 ข้อนะคะ ที่หนุ่มๆจะต้องรู้ก่อนที่จะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้กับแฟนนะคะ ข้อแรกของเราค่ะ คุณจะต้องรู้ไซส์แหวนของแฟนคุณนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าผมแบบวัดจากแหวนตัวเองได้ไหมอ่ะวัดจากนิ้วตัวเองไปก่อน เอาใหญ่ไว้ก่อนพี่ยังไงหลวมก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้ไซส์แหวนที่แม่นยำอะค่ะ มันจะทำให้คุณมี story ในการพูดคุยกับแฟนคุณมากขึ้น หลังจากที่ทำการขอแต่งงานเรียบร้อยแล้ว นะคะคือแฟนเขาก็จะประทับใจอยู่แหละว่าแบบโอ๊ยทำไมผู้ชายคนนี้ละเอียดอ่อนจังเลยคุณไปรู้ไซส์เราได้ยังไงรู้ไซส์เรามาจากไหนนะอะไรอย่างเงี้ยกะแม่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีอะถ้าเกิดว่าคุณใช้แหวนที่มันใหญ่เกินไปอะมันจะต้องไปตัดไซส์นะคะซึ่งการไปตัดไซส์แหวนมันก็จะเสียเนื้อโลหะไปโดยไม่จำเป็นอะนะคะมันก็จะเปลืองค่าใช้จ่ายเปล่าๆเพราะตอนซื้อเขาก็คิดเต็มวงนึกออกไหมแต่คุณใช้จริงๆแบบต้องไปตัดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีแบบผู้หญิงเขาก็งอนนะว่าแบบเธอเห็นเรานิ้วใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมแบบเธอคำนวณมาใหญ่จังเลยอ่ะนี่เราเป็นคนนะนี่มันใหญ่แบบนิ้วโป้งเลยยังหลวมเลยนะเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็แนะนำให้พยายามสืบค้นไซส์แหวนที่ถูกต้องของแฟนคุณให้ดีนะคะวิธีการเนี่ยปัจจุบันมีหลายวิธีการมากคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือวัดไซส์แหวนที่แบบเขามีให้บริการตามร้านขายแหวนก็ได้นะมันมีวิธีการอื่นๆเยอะแยะเลยบีมขออนุญาตยกวิธีการที่พี่สาวบีมใช้กับลูกค้าแล้วกันนะคะปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องแบบมาเจอตัวแล้วก็วัดกันแล้วอะนะคะที่เอามาบอกได้เนี่ยเพราะว่าพี่สาวบีมก็ทำร้านขายอัญมณีเหมือนกันนะคะทำพลอยเกี่ยวกับพลอยนำโชคพลอยเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพลอยที่สื่อถึงความรักด้วยบางคนก็ซื้อไปใช้ขอแต่งงานก็มีเพราะว่าบางคนเนี่ยก็คิดว่าแบบเพชรเนี่ยถ้าเกิดซื้อเป็นเพชรเลยมันก็ค่อนข้างราคาแรงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าสาวเขาไม่ชอบตัวเรือนไม่ชอบรูปแบบมันก็จะกลายเป็นว่าเสียของเปล่าๆนะคะดังนั้นก็ผู้ชายบางคนหนุ่มๆบางคนเนี่ยเขาก็แบบมาซื้ออัญมณีที่ร้านพี่ของบีมอะแล้วก็เลือกเป็นอัญมณีที่สื่อถึงความรักใช้พลอยสีชมพูใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่นำไปใช้สำหรับการขอแต่งงานได้ก็จะเป็น story เพิ่มเติมมาแบบเราให้พลอยนี้เป็นอัญมณีให้เธอนะมันเป็นพลอยที่สื่อถึงความรักของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี story เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งวิธีการที่พี่ของบีมใช้ก็คือเอาแหวนนะคะขึ้นมาแล้วก็วางกับพื้นเลยนะคะแล้วก็เอาตัวไม้บรรทัดอะค่ะทาบแล้วก็คำนวณว่า ความกว้างของวงไซส์แหวนมันประมาณเนี้ยรอบวงมันประมาณเนี้ยมันควรจะเป็นแหวนที่ไซส์ประมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือเจ้าบ่าวอ่ะอาจจะแบบไปที่บ้านของเจ้าสาวแล้วก็แบบไปดูแหวนที่เขาเลือกใส่เป็นประจำที่นิ้วนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาถ่ายรูปก็ได้นะคะแล้วก็เอาไม้บรรทัดวางแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้กับร้านแหวนจริงๆช่วงนี้ทำง่ายนะเพราะว่าคุณสาวๆอ่ะถ้าเป็นแบบเครื่องประดับที่เป็นแฟชั่นจิวเวลรี่อ่ะเขาจะไม่ค่อยใส่ติดนิ้วกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเขาจะต้องแบบไปเจอเจลแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีผลทำลายสีของโลหะใช่ไหมดังนั้นเขาก็จะถอดไว้ที่บ้านค่อนข้างเยอะคุณก็ใช้เวลาช่วงนี้แหละไปตรวจดูว่าเขามีแหวนวางทิ้งไว้บ้างไหมหรือถ้าแบบบางคนบอกว่าพี่ครับผมจะต้องพกไม้บรรทัดตลอดเวลาเลยเหรอ อะถ้าเกิดว่าไม่มีไม้บรรทัดอยู่ใกล้ตัวตอนนั้นนะคะคุณหยิบแหวนของเขามาแล้วก็ใส่ไปที่นิ้วของคุณเลยแล้วก็จำนะว่าคุณใส่ที่นิ้วไหนแล้วมันเข้าได้สุดประมาณไหน จำตำแหน่งของมันเอาไว้ค่ะ สมมุติแบบคุณใส่ที่นิ้วก้อยของคุณแล้วมันลงไปได้แบบก่อนถึงข้อนิ้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลือกจำตำแหน่งเนี้ยแล้วก็เดินไปที่ร้านแหวนแล้วก็ไปวัดไซส์ที่มันลงได้ตำแหน่งเดียวกันนะคะมานะคะแล้วก็นำไปใช้ในการขอแฟนของคุณแต่งงานค่ะก็จะทำให้คุณสาวๆเขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ละเอียดอ่อนจังเลยนะผู้ชายคนนี้แบบใส่ใจในตัวเราจังเลยนะเพิ่มคะแนนมากขึ้นไปอีกด้วยถัดมาค่ะข้อที่2นะคะข้อนี้สำคัญมากวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานค่ะขอให้คุณมั่นใจนะว่าแฟนของคุณเขาอยู่ในสภาพพร้อมให้ขอแต่งงานนะคะคำว่าพร้อมนี่คือแบบแต่งตัวสวย มีคิ้วแล้วแต่งหน้าแล้วแล้วไม่ได้อยู่ในชุดนอนที่แบบโป๊หรือว่าแบบชายขอบรุ่ยกางเกงเป็นเบคอนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจคำว่ากางเกงเป็นเบคอนไหมคือแบบขอบแบบเป็นคลื่น นะคะบางทีแบบอยู่บ้านไงนะหรือแบบไปทะเลกับแฟนอะไรเงี้ยก็เราก็แต่งตัวชิลๆสบายๆใช่ไหมไม่ได้อยู่ในสภาพที่สวยพร้อมอ่ะดังนั้นคุณผู้ชายต้องใส่ใจในเรื่องนี้นิดนึงค่ะเพราะว่าการที่เราขอแต่งงานเนี่ยมันจะมีการลงคลิปขอแต่งงานเกิดขึ้นนะคะมันจะมีแบบเจ้าสาวเขาต้องเอาคลิปนี้ไปลงใน IG ใน Facebook อะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบเขาอยู่ในสภาพที่พร้อมอ่ะเขาก็จะแบบมีความแบบ proudly มากขึ้นอ่ะเขาจะมีความภูมิใจในการลงคลิปนี้มากขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเขาจะต้องใช้คลิปนี้ไปเปิดในงานแต่งงานวันงานเลี้ยงฉลองสมรสให้แขกดูบรรยากาศหรือแบบใช้แทน presentation อะไรก็ตามอ่ะถ้าสมมติเขาอยู่ในสภาพที่สวยพร้อมหน้าพร้อมผมพร้อมชุดพร้อมเนี่ยมันไม่มีแบบอะไรที่เขาจะต้องแบบรู้สึกแบบกังวลรู้สึกเคอะเขินถ้าเกิดว่าจะเปิดคลิปนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบไปขอเขาตอนที่แบบเขายังไม่มีคิ้วอ่ะถ้าเขาจะเอาไปเปิดในงานอ่ะเขาก็จะคิดว่าแบบเดี๋ยวนะเจ้าบ่าวขอแม่ชีที่ไหนแต่งงานแล้วคนที่ยืนอยู่บนเวทีนั้นคือใครทำไมหน้าแบบไม่เหมือนกันเลยคิ้วไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็ขอให้คุณเจ้าบ่าวใส่ใจเรื่องนี้นิดนึงนะคะบางทีคุณแบบมัวแต่ไปวางแผนว่าแบบจะทำยังไงให้เขาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ได้สนใจเลยว่าเขาอยู่ในสภาพที่แบบสวยพร้อมให้คุณเซอร์ไพรส์หรือเปล่าดังนั้นเวลาจะเซอร์ไพรส์แฟนขอให้มั่นใจว่าเขาสวยพร้อมเป๊ะปังพอที่คลิปเนี้ยมันจะอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กไปตลอดกาลอะนะคะก็ใส่ใจเรื่องนี้นิดนึงค่ะก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้การขอแต่งงานของคุณเนี่ยเป็นที่น่าประทับใจมากขึ้นค่ะถัดมาค่ะข้อสุดท้ายนะคะข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive เหมือนกันนะคะแล้วก็บีมรู้สึกว่าอยากจะนำมาพูดถึงเพราะว่ามันเป็น หนึ่งข้อที่จะทำให้งานแต่งงานของคุณอะราบรื่นไปได้ด้วยดีแล้วก็เพิ่มความประทับใจให้กับทุกฝ่ายนะคะนั่นก็คือการที่ก่อนที่คุณจะขอแต่งงานเนี่ยให้ลองพูดคุยกันแบบที่ไม่เป็นทางการก่อนอย่างอาจจะแบบไปดูหนังกันหรือแบบชวนเขาไปงานแต่งเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วอาจจะแบบพูดนิดนึงว่าแบบเธอแล้วแบบคู่เราเมื่อไหร่ดีนะคะคือพูดคุยกับเขาก่อนกับคุณแฟนของคุณอะเขามีทีท่ายังไงเขาพร้อมไหมต้องบอกว่า 99%ของการขอแต่งงานมันสำเร็จก็จริง เจ้าสาว say yes ก็จริง I do ก็จริงค่ะ แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันที่แบบมันไม่สมหวังนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเราหรอก แต่ว่าบางทีแบบผู้หญิงเขาอาจจะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย แนะนำให้คุณน่ะลองพูดคุยกับเขาก่อนว่าเขาพร้อมไหม ถ้าเกิดเขาพร้อมเขาโอเค เขาอาจจะตอบคุณมาว่าแบบก็มาขอสักทีสิอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือโอเคไฟเขียวนะคะ ก็สามารถคิด plan ได้เลยเต็มที่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่คุณควรจะบอกกล่าวเขาก่อน พูดคุยกับเขาก่อนก่อนที่จะไปทำการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่าย ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณเอง แล้วก็ให้คุณแฟนก็ได้ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาว่าแบบคุณพ่อคุณแม่หนูรู้สึกว่าเออหนูพร้อมแล้วนะที่หนูจะแบบแต่งงานอะไรเงี้ยหนูอยากจะสร้างครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ให้เหมือนเป็นกิจจลักษณะก่อนนิดนึงอะค่ะว่าเรามี plan นะว่าเราจะแต่งงาน ถ้าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ขัดข้องอะไร เขาไม่แย้งอะไร ก็แปลว่าเออเราพร้อมแล้วเราไปต่อได้เราทำ plan อื่น ๆ ต่อได้ ถึงแม้ว่าโดยส่วนมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาจะ เต็มใจอยู่แล้วแหละเพราะลูกๆคบหาดูใจกันมาระดับนี้อะไรเงี้ยนะคะ มีวัยวุฒิคุณวุฒิที่พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็มีการที่การงานมั่นคงแล้วพร้อมจะสร้างครอบครัวแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็ happy อยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่บอกกล่าวเขาก่อนเนี่ยจะทำให้ผู้ใหญ่อะค่ะรู้สึกว่าบ่าวสาวเนี่ยสนใจ แคร์ความรู้สึกเขาแล้วก็ไม่ข้ามหัวว่าง่าย ๆนะคะ เหมือนแบบเป็นการที่เราให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝั่ง ทั้งคุณพ่อคุณแม่ตัวเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แฟนด้วยนะคะ มันก็จะทำให้การขอแต่งงานของคุณ การวางแผนในการจัดงานแต่งงานของคุณราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็สร้างความประทับใจที่ดีให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเลยนั่นเองค่ะ นี่เป็น 3 ข้อค่ะที่บีมนำมาฝากกันนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ดูchannel นี้อยู่นะคะ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณขอแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยู่ในช่วงเวลาของการเตรียมงานแต่งค่ะ อย่าลืมนะคะ มากดติดตาม channel นี้ แล้วก็ดูรายการ Wedding 101 with MC Beam by Fahever ค่ะ เป็นรายการที่รวบรวมคอนเทนต์ในการเตรียมงานแต่งงานนะคะ ให้มีประสิทธิภาพมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ รับรองว่าทุกคลิปเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะแต่งงานแน่ๆนะคะ แล้วก็ใครที่นำเคล็ดลับที่บีมบอกไป 3 ข้อนี้ไปขอแต่งงานแฟนแล้ว work ไม่ work ยังไงนะคะ หรือมีข้อแนะนำติชมเพิ่มเติมยังไงนะคะ พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะบีมจะได้นำคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ มาปรับปรุงในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของบิมด้วยนะคะ เพราะว่าก็มือใหม่มากจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าช่องเราจะเปิดมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมาทำคอนเทนต์จริงๆจังๆได้ก็ไม่ถึงปีเลยนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับข้อมูลจากทุกคนมากขึ้นนะคะ หวังว่าจะได้รับ feedback จากคุณผู้ชมมากขึ้น เพื่อนำไปปรับปรุงการทำคลิปของบิมให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาถูกใจคุณผู้ชมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้week นี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
날 웃음 질 수 있게 해줘요.